มาเด้อขวัญเอ๋ยเข้มหัสวีร์ให้คุณตาผูกแขนเอิ้นขวัญรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคล รับปี หกแปด ขอให้เฮงๆ ปังๆ ค่ะ และต้องบอกว่าค่ะการผูกข้อต่อแขนของผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้หลักผู้ใหญ่ของพี่น้องชาวอีสาน คือบอกเลยว่าอบอุ่นใจมากๆจริงๆค่ะ โดยเฉพาะการได้รับพรเป็นอะไรที่มีความสุขมากจริงๆ เป็นมงคลแก่ชีวิตสุดๆกันเลยทีเดียวละค่ะ ซึ่งล่าสุด ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณแม่ตาคุณแม่ของเข้มหัสวีร์ได้ออกมาเผยคลิปน่ารักอบอุ่น ขณะที่คุณตาผูกแขนให้หลานชายเข้มหัสวีร์ พร้อมปากพึมพำให้พรหลานชาย ขณะที่แม่ตาก็ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า คุณตาผูกแขนเอิ้นขวัญ เรียกว่างานนี้ เอฟ ซี แฟนคลับค่ะ ต่างแห่คอมเมนต์กันสนั่นชื่นชมความน่ารัก พร้อมกับอวยพรขอให้พรไปถึงเข้มหัสวีร์หมดโรคภัย ไข้เจ็บกลับมายิ้มสดใส และมีงานรับงานแบบเฮงๆปังๆ กันเยอะเลยทีเดียวละค่ะ ส่งต่อบรรยากาศความน่ารักของคุณตาคุณหลานมาฝากแฟนๆกันค่ะ น่ารักสุดๆกันเลยทีเดียวละค่ะ